ค่ะ เราพามาดูต้นกระเบานะคะ กระเบาอ่ะจะมีหลายชนิดมาก มีทั้งกระเบากัก กระเบาน้ำ กระเบาข้าวเหนียว กระเบาข้าวเจ้า ซึ่งมันก็เป็นการยากที่คนรุ่นเรานะคะ จะแยกได้ว่าเป็นกระเบาอะไร แต่เราก็พูดถึงลักษณะแล้วก็สรรพคุณโดยรวมเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่ากระเบาชนิดไหนสรรพคุณก็ใช้ประโยชน์อย่างเดียวกัน กระเบาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ ต้นเป็นพุ่มหนาทึบ ริมใบ มาดูใบ ริมใบจัก เป็นจักเล็กๆนะคะ จักละเอียดมาก จักก็คือการที่เป็นซี่ๆอะค่ะ คล้ายกับใบสมอทะเลแต่ใหญ่และสั้นกว่าเล็กน้อย ส่วนผลเขานะคะ มีผลใหญ่เท่าผลกระท้อนเป็นเงาเหลือบสีช็อกโกแลตหรือสีน้ำตาลไหม้ มีขึ้นประปรายตามป่าดิบและป่าเบญจพรรณทางภาคกลาง จันทบุรี ปราจีน นครสวรรค์ เขมร ลำปาง กระบี่ กระบิน ภาคใต้ก็มีเยอะนะคะ ประโยชน์ทางยา เขาจะใช้เมล็ดนะคะ น้ำมันในเมล็ดเนี่ยสามารถที่จะเอามาหีบเป็นยารับประทานได้ ยาฉีดได้ ยาทาภายนอกได้ ส่วนที่เอามาใช้ส่วนใหญ่แล้วจะหุงเป็นน้ำมันใส่แผล แก้โรคเรื้อนและโรคผิวหนังทุกชนิด ดูลักษณะลำต้นของเขานะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ เปลือกของเขาก็จะมีสีขาวแล้วก็มีความขรุขระสีน้ำตาลนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นหนามนะคะ เป็นไม้ที่ถือว่าหายากแล้ว แต่ในปัจจุบันเนี่ยน่าเอามาหุงน้ำมันสำหรับรักษาโรคเรื้อน ไม่แน่ใจว่าใช้กับสะเก็ดเงินได้หรือเปล่า ใครที่มีเมล็ดกระเบาหรือผลกระเบาก็น่าลองเอามาหีบรักษาโรคพวกนี้ดูนะคะ เพราะว่าในโบราณเนี่ยเขาก็ใช้รักษาโรคเรื้อนกันเป็นอย่างดีค่ะ
ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของต้นกระเบานะคะ ก็คือเรื่องของดอก ต้นกระเบาเป็นต้นไม้ที่ออกดอกแบบแยกเพศอยู่คนละต้นค่ะ ต้นตัวผู้จะเรียกว่าแก้วกาหลง ส่วนตัวเมียจะเรียกว่ากระเบา จะออกดอกเดี่ยวตามซอกใบ บ้างว่าออกดอกเป็นช่อมีสีขาวนวล ช่อหนึ่งจะมีประมาณ ห้าถึงสิบ ดอก ดอกมีกลิ่นหอมฉุนนะคะ มีเกสรเพศผู้ห้าก้าน ดอกเพศผู้เป็นสีชมพู ส่วนดอกเพศเมียออกเป็นช่อ เราก็เพิ่งรู้ว่าคำว่าแก้วกาหลงอ่ะใช้เรียกดอกตัวผู้ของต้นกระเบานะคะ ซึ่งก็แสดงว่ามันก็ต้องมีเอกลักษณ์พอสมควร คุ้นๆว่าเหมือนกับมีละครชื่อเรื่องแก้วกาหลง แล้วเราเข้าใจว่าเป็นดอกแก้วกับดอกกาหลง ที่แท้แก้วกาหลงหมายถึงดอกตัวผู้ของต้นกระเบา ซึ่งพอมันเป็นไม้แยกเพศเนี่ยก็หมายความว่าถ้าจะออกถ้าจะปลูกให้เขาติดลูกอ่ะ มันต้องปลูกมากกว่าหนึ่งต้น ก็เอาไว้เป็นข้อมูลกันนะคะ ว่ากระเบาอ่ะเป็นดอกแยกเพศแยกต้น ส่วนผลของกระเบากินได้ค่ะ เห็นว่าลิงชอบกิน คนก็ชอบกินนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากระเบาอันไหนจะอร่อยกว่ากัน บางก็ว่ารสชาติเหมือนกับเผือก ก็นับว่าน่าสนใจ แต่ส่วนที่เราสนใจที่สุดคงไม่พ้นเรื่องของเมล็ดที่ใช้รักษาโรค เราเคยถามซื้อน้ำมันกระเบา เขาซื้อขายกันแพงมากค่ะ ด้วยความที่ต้นหายาก แล้วก็แทบไม่เคยมีใครหีบเมล็ดเลย แต่เราว่าน้ำมันอะไรที่สามารถใช้รักษาโรคเรื้อนได้น่ะ ถือว่ามีความน่าสนใจ เพราะเราว่าคนทุกวันเนี้ยจะเป็นโรคผิวหนังแปลกๆกันเยอะ เราก็เลยสนใจเรื่องของการใช้น้ำมันจากเมล็ดของกระเบาเป็นพิเศษ เพราะเขาฟันธงเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคเรื้อน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ต้นกระเบาค่ะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของต้นกระเบาแต่เพียงเท่านี้ชอบ